จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้สาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้ะ มามาลุ้นกัน
ว่าสิเป็นจังไดเนาะมื้อนี้
วันนี้ก็เป็น เวลาจังโมงสิบเอ็ดโมงกว่าเนาะ
อืมมื้อนี้ขึ้นสวยจักหน่อยพี่น้อง
สวยจะไปปลูกมันมานะจ๊ะ
<laughs> ไปปลูกมันมาช่วงเช้าพี่น้อง
แต่ว่าอากาศก็เป็นครึมๆ
อากาศก็ดีอยู่พี่น้อง
ไปไปลุ้นกันเลยว่าสิได้หรือบ่ได้นะจ๊ะเนาะ
ไปลุยตามสาวจะแลมไปพี่น้อง
ดอกแรกของเขาจ้า เห็นหน้าขาวเห็นน้ำแป้งเนาะพี่น้อง
เอาดอกแรก
แหกมา
น่าพี่น้อง
มันมาเด้อ
ไปต่อพี่น้อง
โอ้เห็ดเห็ด โอ้ย พวกของแซ่บพวกของแซ่บพี่น้อง บ่มีหมูบ่ จ้า ดอกใหญ่เลย
แม่งกินหน่อยนึง
แม่กินหน่อยหนึ่งจ้ะเอาเป็นเนี้ย กินน้ำกัน อ้าเต่ามูตามิมาแล้ว อุ้ยกำลังเกิดพี่น้อง
จีนี่หน่อยก็มีพี่น้องนะ อย่าสั่นเด้อล่ะ สาวจนแย้มมือสั่นเลยพี่น้องเห็นเห็ดงามครับมื้อนี้
อื ม อุ้ยเห็ดดอกงามเลยพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
นั่นเอิ่นเอามูได้อีหล่ะ
เขี่ยกันนะปิดไว้ซะ
พี่ไป
โอ้ยบักหลาย
ดีใจจังเลยโอ้ย
เอาเอา
อุ้ยอุ้ย
ไหนท่าท่าดีใจท่าไหน
อุ้ยเดี๋ยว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  ดีใจที่สุดในโลก เฮ้ยได้เก็บน้ำมูแล้วค่ะ ได้เก็บน้ำมูแล้วจ้า
เอาลุยกันพี่น้องทีนี้เฮ้ยเอาเลย
เดี๋ยวนะ อย่าสั่นนะมือ
ปาดพี่น้อง
เอาสั่นบ่ สั่นมือหรือสั่นเห็ด
เมื่อยจักหน่อยแล้วพี่น้อง
ยางมาไก่เติบนะพี่น้อง
ขึ้นดอย <laughs> ขึ้นดอยมา
ตัวสิมาพอ
ออกทั้งดอยได้พี่น้อง
ออกเครื่องสันดอย
เห็ดเพิง
อืมครับเพียบเลย
เห็ดเพิงนี่บ่ใครมักกระดอยเนาะมักฝน มักฝน
อ
ตกหลังฝนตกแล้วดินแห้งๆพี่น้องโอ้ยพี่น้อง
ื ม กำลังอ่อนๆ
ของหวาน
ของหวานบ่
ของหวานของหวาน หมด
โอ้ย โอ้ย
หมดเอียงกัดบ่ยานมดแดงอยู่
หมดแดง ให้หน่อยหน่อยไหมเนี่ย อืมเนี่ย ล้างออก
ออกเด้อพี่น้อง
พกไว้นี่บ่มันเก็บไปเลย
อืม โอ้ยนี่ละ
พกไว้เนี่ยเนาะสิมาอีกอยู่
มันก็ได้ขึ้นมาอยู่เนาะ
ดีใจจัง
เบิดไป
เรื่องสาวจะแล่มทับบ่ได้ บุก
นี่อีกหนึ่งหมู
แม่นบ่าวตุ่นเหยียบแน่ละบ่ เนี่ยโอ
โอ้
้
ย
ย อันจู่ๆมาอีกแล้ว
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นี่
อันนี้
สองดอกสวยๆเลยพี่น้อง ดอกมันบานแต่ว่ากระทั่นได้เท่าเลยเนาะ
บ้านได้เถ่า
อืมงาม
เอ้ยวันนี้กระตาเขาคืองามแท้
โอ้ โห อัปเดตกระตาพี่น้องโอ้ยงาม
กระตาเขางามมื้อนี้ ไปเร็วๆลุยต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่ค่ะเห็ดเพิงเข่าจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลย
แกงหนึบๆมันหวานพี่น้องโอ้ยหวานแท้เลยนี่ เพิ่งเขา
อืม
ขาใหญ่ๆอืม
อ้วนดีค่ะขาใหญ่ดีค่ะ บ่มีเพื่อนบ่ หมดก็หลายหลาย อืม อาจจะบ่ได้ดอกเนี่ย
อืมแมงกินเนาะ
แม่งกินเอาขาค่ะ
ได้ขาอยู่
ได้ขาอยู่
<laughs>
นี่เด้ออันนี้ค่ะ
เป็นยัง
เร็ว
หืม
ตายเร็ว
ดีใจแห้งแท้
ดีใจตัว
โอ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดเขา
พี่น้อง
เท่าไหร่
พี่น้องขอ
สองดอก
สามดอก
สามดอกฟ้าดอกงามเลยพี่น้อง
อืม
เอ้า อืม โอ้ปะโท
อืม ดอกอวบอัน น่ากินมาก อืมแต่ดอกนุ่มๆอืมจ้า หมองเก่า เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นคือเก่าจ้ะ
ย่างไปย่างมาก็เห็นเด้อพี่น้อง
มันได้ไปใส่
สาวเป็นแหลมเบิ่งนางพับเพียบ นางพับเพียบตองเบิ่งเห็ดพี่น้อง
อ่อนซ้อน
เคลียร์น้ำเนี่ย นี่นี่นี่ นะพี่น้อง
อ๋อ
นาน โอ้โหอยู่
โหหลูจ้า
นี่ นี่ นี่นะ อืม โอ้ นวล
อืม
ปะโถ ปะโถ
อันอันอันสิได้ลงไปปลูกมันบ่เกาะ
นวล อืม มันกระทาปลูกปลูก
โอ้ย
ปลูกกระทันได้แล้วมันเห็ดก็ออกโอ้ย
อืม
ตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
อืมมือนี้ได้เห็ดหลายเลยพี่น้องดูนะ อืมเอาเอาเอากำลังออกมา
อืม นี่ดี
มันจีนี่หน่อยเออนะ จีนี่หน่อย วอบไปแว่อยู่
เอาบ่นี่ เอาบ่นี่สองอัน้บ่เอาดอกเนาะ
โอ ยงามแต่อืมปลาบุหลายนึงแม่คุณนะ
เป็นนั่นแหละ
คุณนะน้องพี่น้องคุณนะ
ว้ายพี่นะ
คุณนะคุณนะ
อุ้ยอย่าไปเสียมันมันสิบ่เลยมันสิบ่เลย
โอ้ยหัวจะเตะครับ
นี่เด้
โอ้ ย
นี่
ปลามาพี่มาพี่ ขึ้นมา
อุ้ย นี่นี่นี่โอ้ยมีคน
โอ้
อุ้ยนี่ได้อยู่
นี่ นี่ น้อง อืม
หืมหืมมืออื่นบ่พลาดมืออื่นบ่พลาด
อืม มืออื่นมาแน่นอน
แน่นอน บ่นอนแน่เรามาแรกนี่
อื ม
หลับตาลงคือสิหืม
ปาดงามแบบ นี่ งามมากเนาะ
มันกำลังอันนี้เบิ่งมื้ออื่นสิบักใหญ่เด้อเถอะ
อืมเคลียร์ไปเคลียร์มา เห็นเรื่อยๆพี่น้อง
เห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้งข้าว เห็ดหน้าแป้งจ้า เด้ออย่าเหยียบเด้อนั่น
ครับ โอ้ยคือสิมีก็ได้
ลุกขึ้น นั่นของหัว
นี่ต่อ
นั่นฮ่าฮ่าอยู่ตีน
อืมเขียด
อี ก็ไม่เหยียบ
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยทับนะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยยังเปิดยังพอเอาว่ามันมีแต่หนี
ฮาดโดนพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่ง เบิ่ง อืม
อืมอืมอืม
เขาจะแลมห้องขับปลาอยู่พี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 น้อยดอกน้อยๆสิดอกดอกนี้
อืมเอาเอา เอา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 เลย
เอาเลยบอก
เก็บ
บ่มีไผดอกจ้า มีแต่มีสองคนนี่แหละอยู่ในป่า
คนที่ได้หูข่าว
มี มีแค่เราสองคน
เดี๋ยวพี่น้องหูข่าวนี่คือสิโอ้ย
แตกตึม ไหนวะน้อสามจุ่มสามดอก โอ้ได้อยู่
งามอยู่
อย่าสั่น สั่นหิวเข่า
แม่นเที่ยง
<laughs> แม่นสั่นหิวเข่าหรือสั่นหิวเห็ด
เอาถอยก่อน
โอ้ย
โอ้ สองดอก
มันอ้อมก่อใหม่อยู่บ่คุณดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็เกิดน้ำเห็ดด้วยจ้ะ อืมดอกสีแล้วเนาะ เจียวคือสิแซ่บ อืมเนี่ย
งามครับ
งามสิล่ะ
เครื่องตาแล้วผม อืม ต้มปลางาง
โอ้นี่กำลังเป็นอันนี้
กำลังจีหน่อยๆอืม
ขึ้นมาน้ำ
อืม
อันใบไม้ที่มันขึ้นกับเปิดร่องรวด
อ่ะ อืมอืม
โอ้ยใบไม้ซ้อนกัน
ใบไม้ตุงเนี่ย พี่น้อง ได้โมงหันโอ้แม่นสุด ดอกกระเจียว
ออกห่างๆเนาะจ้ะแต่ว่าก็ออกเป็นหมู่
อู้นดอกกระเจียวพี่น้อง
นี่แหละกระเจียว
เอาไว้หันละดอกกระเจียว มือนี่บ่ได้เอาบ่มีหมู่
วนไปวนไปเคลียร์มากันอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง อยู่หมองเก้าจ้ะ <laughs> หมู่เดียวกันอุ้ยนี่
อืม อืม เนี่ยเคี่ยไปเคี่ยมา
ก็ <laughs> ว่าแล้วว่าสิพ่ออยู่ ใส่พ่อไว้ใส่
อืม
เต็งบ่
อืม เต็งบ่บุญ ย่านเอาเข้าเต็งอยู่หั่น
เข้า ต้นตะลุยเข้าเต็งแล้ว ขาหักเลย
บ่หักบ่
สามดอก จะดอกที่เกิด โอ้พี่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 
โอ้ โอ้ย
พี่นี่แม่แม่นบ่นี่
เฮ้ยเอาเลย
ว้ายอิหยังนั่น
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยตกใจเบิด
เนี่ย
อืม
เขียดตะปาด เพิ่นเฝ้าไว้ เขียดตะปาดขอซะ ขอซะเด้อ
อยากหอดเขียดตะปาดกินแล้วก็ชิม
ปิดไว้ปิดไว้ เฝ้าซื้อเด้อก็นอนขังซื้อมาเกิด เกิดน้ำมาซื้อ
ไปลงไปเก็บดิ
เริ่มอีกครั้งพี่น้องเริ่มเก็บอีกครั้งนึงกัน
เห็ดเผิ่งเขา เห็ดเผิ่งข้าวค่ะกำลังดอกตะเปาะตะแปะ
เห็ดผึ้งข้าวเหนียวโอ้ยเห็ดผึ้งข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
<laughs>
ดอก เมี่ยงเจาะเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องเปียไปเลือกเอาเนาะ
ออกเป็นซ้ายเลยเนาะลงมาลุม
คันพ่อดอกหนึ่งก็เคี่ยอย่างเดียวจ้ะ โอ้ยดอกคืองามแท้ เต็มกระตาหน่อยเช้าจะแนมบัดนี้แหละจ้ะ เอานี่ได้ดอกหนึ่ง
ลม เชียร์จนลม
อู้ย น่ะ
เครื่องตานี่
เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ
ครับผมพี่น้องมาพอกันถ่ายคลิปเลยเด้อครับมื้อนี้ก็ได้เนาะมื้อนี้ก็เป็นเวลาโอ้ย
บ่ายโมงไป
อืมเป็นบ่ายโมงปลายแล้วพี่น้องเพราะว่าขึ้นสิบเอ็ดโมง
<laughs> ว่า
ได้ปลายอืม
สิบเอ็ดโมงไปป่าเนาะพี่น้อง
ได้ขึ้นขึ้นแล้วก็ ย่างกับบ่อ้อมดอยดอกเนาะสวยก่อน
เปล่ามาปลูกมันจะย่านฝนตก
อืม ย่านฝนตกเนาะเบิ่งยอดรวมพี่น้อง
เดี๋ยวมื้ออื่นไปไหมจ้ะ
นี่
อืม
มื้ออื่นนี่สิไปซองเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
มื้ออื่นสิย่างอ้อมดอยอีแท้เหรอมื้ออื่น <laughs>
ได้แกงบักใหญ่เพิ่นเด้พี่น้องเฮ็ดเผิงมื้อนี้โอ้เฮ็ดเผิงงามครับ
สิแกงใหญ่อยู่จ้ะ งามจ้ะมื้อนี้เฮ็ดผึ่งงาม
มื้ออื่นนี่แน่นอนไปต่อ <laughs> อ่ะ
อย่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำด้วยจ้า
เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้คงสิลาก่อนล่ะครับพี่น้องสวัสดีครับผม
จ้า